โอ้ มันเป็นเวลาแห่งปีศาจชัดๆครับ ตี 5:23 นาที มันเป็นเวลาที่กูควรจะนอนได้แล้วนะฮะแต่ไม่นอนนะครับผมต้องมาทำคลิปนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันที่ผมอัดคลิปเช้าที่สุดนะครับใน channel เลยนะครับผมซึ่งถ้ามี EP ไหนเช้ากว่านี้เนี่ยลองมาบอกกันได้นะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ฮะวันนี้นะครับ hon random ซีรีส์นะครับมากับเวลาที่จะเรียกว่าดึกก็คงไม่ได้นะคงต้องเรียกว่าเช้าแล้วนะครับผมนะกับเวลาประมาณตี 5กว่านะซึ่งคน on นะฮะหลอมแหลมนะครับผมอยู่ในเกมไม่น่าจะถึง20คนนะฮะซึ่งกูจะสุ่มยังไงเดี๋ยวนะ <laughs> ล่างมาเปิ้ลนี่มึงสุดขอบแน่นอนนะครับผมซึ่งเราจะใช้วิธีการบวกลบนะฮะน่ารักเลยนะครับผมซึ่ง5บวก2เป็น7นะฮะ7ลบ4เป็น3นะครับผมซึ่งเราจะนับจากบนหรือล่างดีเอาจากล่างขึ้นบนบ้างนะครับบนลงล่างบ่อยแล้วนะครับผม1 2 3นะครับผมคนแรกฮะกดเข้าไปแล้วครับผมกดแล้วรับไหมฮะรับครับผมเขาคงบอกว่า rik ไอที่ผายมึงมาสุ่มเฮียอะไรเวลานี้เนี่ยก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันเวลา3ทุ่มก็อย่าลืมติดตามฮะเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับมากับฮีโร่อย่างเพเบิลนะครับผมและตอนนี้ฮะกำลังวิ่งไล่ว่าแต่พี่กูบอกไม่เอาดีกว่านะฮะไม่ใช่อะไรกูจะรอบิงเข้าแต่ว่ารีเจนเหมือนจะมากันเยอะจริงๆบิงเข้ามาและพี่กูบอกขอไอเด็กฟินละกันเยสเคคิวเปิดคลิปว่าอะไรมันจะโหดปานนั้นทีมเขาบอกว่าเฮ้ยมึงจะไปไหนไอคนเหล็กแขนเนี่ยอย่างกับเป็นปอลิโอตอนนี้โดนช็อตมาแล้วก็เรียบร้อยครับผมโหอามาดอนนี่ตีร้านไม่ได้เกรงใจทันเดอร์กูเลยเนี่ยเอาตอนนี้ฮะเลนล่างแตกนะครับผมเป็นการฮิวเมเลชันด้วยนะฮะจังหวะนี้ว่ายังไงล่ะครับผมโอ้ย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 เอาโอ้ยโอ้ยมีผ่าว่ะโอ้ยมันเจ็บปวดรวดร้าวนะครับผมตอนนี้เอาโดนยิงเอาเขามีวอร์ดนะฮะเอากดก่อนสะท้อนเขาถามว่ากลัวไหมเขาบอกไม่กลัวครับผมพีเดกด skill 2ไปทีนี้พี่เป๊ปกูเหวอเลยนะทำเหี้ยอะไรไม่ได้ผมนี่แดกน้ำในสัตว์เกมตอนนี้นะฮะผมว่าก็ค่อนข้างทรงๆนะครับจะเรียกว่าทีมเราเสียเปรียบได้ไหมเหรอผมว่าก็เกือบได้นะครับเพราะป้อมเนี่ยเสียเปรียบชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะครับรีเจียนเนี่ยป้อมเหมือนจะยังไม่แตกสักป้อมเลยมั้งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าป้อมล่างเนี่ยมันแตกยังนะผมไม่ฟิตแม่งมันยืนบังอยู่นะครับแต่ว่าทีมเราเนี่ยป้อม3รู้สึกจะแตกหมดแล้วนะฮะเพเบิลเกิดมาแล้วนะครับผมเอา warp สิครับเอา warp ไหมโอเค warp ลงมาแล้วครับผมและใครมารับตีนอยู่ตรงนั้นฮะทีมเราโอพยายามจะฆ่าดอนดอนบอกว่าไว้ชีวิตกูหน่อยไหม stun ไปได้สวยยกไปเรียบร้อยโอ้โหก็ยังอุตส่าห์จะได้ kill เอาเดี๋ยวทันเดอร์ฮะมันหลอนนะฮะอาการมันยังไงเอาเรียบร้อยตายหาไปนะครับผมเห็นไหมคือมันจะสู้กันจริงๆมันก็สู้ได้นะครับผมคือผมก็เลยไม่อยากจะเหมาว่าเฮ้ยทีมเราเสียเปรียบไงอ๋อป้อมล่างทีมนู้นแตกไปแล้วผมเพิ่งจะเห็นสกอร์บูชแว็กนะครับผมและดูการออกของนะเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะจิบหายออกเอลเดอร์บูชแบ็กเนี่ยนะออกเอลเดอร์เนี่ยผมมึงยิงแช่ไปตัวเดียวมึงก็ยิงเร็วแล้วนะครับคือมึงยังจะเสือกออกเอลเดอร์อีกเหรอฮะเพื่ออะไรคือตัวมึงไม่ใช่จะถึกไม่ใช่จะหนาด้วยนะครับอ๋อพี่กูแบบเน้นหนีเน้นไล่หรือเปล่านะฮะแบบสไลด์เนี่ยมันก็ช่วยแล้วไงแต่ว่ากดเอลเดอร์มันจะยิ่งวิ่งเร็วอีกไง เออนะแล้วทำไมงั้นมึงไม่ออกโกดไปด้วยล่ะชิบหายนะครับผมแม่งออกมาสตรีมบูทหาพ่อมึงละอ้าวซึ่งทีมเราไม่กลับบ้านนะฮะเออคือจะเอานะครับผมคือไม่น่าจะใช่เอาอามาดอนนะฮะคงต้องเอาพีเดนะครับผมชิบหายคืออามาดอนเนี่ยน่าจะชาติกว่ากว่าจะฆ่ามันได้จังหวะนี้เกมคีเปอร์วิ่งเข้าไป stun ยัดทุกอย่างโอ้พีเดกด skill 2ทีจบเลยเรียบร้อยครับผมตอนนี้เขาตี creep อยู่นะฮะพีเดนะครับผมยังไงผมว่าพีเดก็น่าจะตายครับผมบูทแบบมีการสไลด์และก็เรียบร้อยโอ้โห step มันยังได้ปะซึ่งผมว่าฆ่าดอนได้นะเอ้าฟินครับผมซูมเก็บทางบูทแบกไปได้และตอนนี้ทีมเราอย่าฝืนนะฮะมันไม่ไหวนะครับผมคือมึงหันหลังไปเอาฟินเนี่ยยังจะมีโอกาสได้ฆ่ามากกว่าเอาอามาดอนอีกเนี่ยครับผมซึ่งทันเดอร์ฮะ ulti เก็บดีเจแนไปได้ผมตอนนี้โดนยิงหลอมๆและซูมไหมพี่แกบอกกูเพิ่งซูมบูทแบกกูยิงไปแล้วยังไงขอแค่ทีเดียวโอซูมมาพอดีครับผมแตกหนึ่งสวยพี่สวยฮะเอาตัวบางๆดีกว่าดอนมันแข็ง อันที่มึงเพิ่งรู้ล่ะครับชิบหายนะครับผมคือพี่กูนิดแม่คือฆ่ายังไงก็ไม่ตาย <laughs> ดูจาก item นั้นเนี่ยคือมึงต้องมีเจาะเกาะสวิตเมดอะไรแบบเนี้ยมึงถึงจะฆ่ามาได้ง่ายๆหน่อยซึ่งตอนนี้นะฮะเกมผ่านไปแล้ว23 นาทีนะครับยังไม่มีการเอาของเกิดขึ้นเลยนะครับผมซึ่งผมแปลกใจมากนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยมีตัวเอาของนะครับรีเจนมีพีเดทีมเรามีบูชแฟตเนี่ยผมคือมันเอาของได้ง่ายมากนะครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เอาเอาวะเวล16แล้วครับผม ulti ตันแล้วนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าตัวนี้ใหญ่แต่แขนยังเท่าเดิมทุยไม่ใช่เนี่ยผมเอาเจอช้างช้างบอกเฮ้ยกูก็วอร์ดนะเว้ยเอานี่ไงกดสะท้อนและยังไงต่อกูกลับบ้านสิครับรอเฮียอะไรครับผมเอาแต่เกมคีเปอร์บอกให้กูหิวนะฮะกูขอ creep ก่อนแล้วกันไอสัตว์คือไม่ได้คิวกูขอ creep พอออกมาเป็น Glowstone Mighty Blade แบบนี้นะครับชัดเจนนะครับผมน่าจะออกคาถาฟ้าแน่นอนนะฮะและบูชแวกครับเลนล่างไปอีกแล้วนะฮะ 10 ตัวหรือยังออกยังนะครับ 9 ตัวอยู่ซึ่งวิ่งกันเข้ามาแบบนี้เนี่ยแหมเจตนารมณ์ชัดเจนมากเขาจะเอาบาแหลกนี่ช่างแม่งใช่ไหมเออคือแบบกูจะคิวอย่างเดียวเอาทันเดอร์บอกกูผิดอะไรวะนะฮะกูก็อยู่ในบ้านของกูนะเออเนี่ยผมซึ่งทีมเขาก็เอาบ้านเราอยู่นะโดยที่เอาไหมเราฟินนะมึงเอาเปล่ามึงเอาเปล่าฮะเออถอยกลับบ้านไอสัตว์มึงเห็นบ้านตัวเองไหมครับนั่นนะฮะมึงเอาอะไรมา
The Legion devoured a Hellborn tower.
ปิด map ไว้หรือเปล่านะเขาบอกว่าแล้วป้อมแตกแล้วนะฮะรีเจเนเกมคีเปอร์เพเบิลไม่มีใครกลับบ้านเลยนะครับผมและเกมคีเปอร์ก็ตายหานะครับผมเอาจังหวะนี้ซาตันเข้าไปมีเฮสครับผมเอาฟินมีการล็อกหลบบีเจแนคอสวยยกเข้ามาตบตีกระทืบฟินนี่ยิงและเรียบร้อยครับผมโดนล้านไปผมว่าควรจะกลับบ้านนะครับด้วยประการทั้งปวงเลยจริงๆนะครับผมนะซึ่งดีเจแนก็กำลังกลับนะเป๊ปบอกกูไม่กลับครับเกมนี้กูโยนก็คงต้องกลับบ้านแล้วมั้งชิบหายนะไม่มีเฮียอะไรให้ทำแล้วนะครับผมซึ่งเขาก็ตีกันไปตีกันมาบาแหลกแม่งยังไม่แตกสักทีเลยนะเออนะครับผมโอ้โหคิวยับนะฮะตอนนี้ทีมเราตายไปเยอะนะครับผมและพีเดเตอร์5คนสุดท้ายมันยังไงโดดอะโดดกูนี่ไง
The Legion devoured a Hellborn tower.
โดดกลัวฮะทะลึ่งนะครับผมคือกูจะเรียกว่ากันบ้านได้สำเร็จเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดนะครับเพราะว่ามึงไม่ได้กะมากันบ้านเลยมึงกะคิวอย่างเดียวเลยแม่เย็ดซึ่งตอนนี้นะครับผมเพเบิลของเรานะครับก็มาเป็นคาถาฟ้าแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่กูก็จุ่มปุกอยู่กับพี่เกมคิปเปอร์คนนั้นที่ผายมึงมาด้วยกันใช่ไหมไอ้เหี้ยคือไม่บอกไม่รู้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยวิ่งหาฟินอยู่ฟินบอกพี่เนี่ยยิงล้อมๆตอนนี้โดนเข้ามาและเรียบร้อยผมตายหาไปก่อนฮะอามาดอนบอกเฮ้ยมึงมายุ่งอะไรกับลูกพี่กูวะ เพเบิลกูกดสะท้อนมาอามาดอนบอกกูกลัวมึงที่ไหนล่ะครับโอ้โหวิ่งไล่กันมาแบบนี้เขาไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ skill มาแล้วซาตานยกมาทันเดอร์บอกเฮ้ยพี่มาแล้วน้องนะครับเพชรบอกพี่ไปแล้วน้องนะครับกูไม่อยู่แล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆเมื่อกี้มึงก็บอกว่าเอาตัวบางๆนะแต่เมื่อมึงเล็งอามาดอนนี่มันหมายความว่ายังไงครับผมเอาตอนนี้โดกระโดดเข้ามาอยู่เรียบร้อยครับผมถ้าเอาเกมคีเปอร์ตายไปก่อนตอนนี้รีเจนแนบอกเอ๊ะกูจะเข้าดีไหมนะเฮียกลับดีกว่ากำเยอะไปด้วยนะฮะงั้นมึงก็แบเยอะๆสิฮะจะได้ไม่ต้องกำเยอะนะเอาตอนนี้ฮะกลายเป็นว่าทีมนู้นแม่งดันเฉยฮะนี่ขนาดตาย2นะครับผมนี่คือไม่กลัวเลยนะครับเอาตอนนี้บูทแหวกฮะยิงเข้าไป1ดอกครับผมอามาดอนบอกอันนั้นยิงหรือเปล่านะครับนั่น skill หรือสกิดนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่ามึงจะวีวอลจริงๆเหรอวะไอชิบหายนี่3-4นะฮะเอาแต่ตอนนี้ฟินเกิดแล้วนะครับผมและช้างอยู่ล่างด้วยนะครับผมเอ้าพีเดเตอร์ครับผมกด skill 2นี่พี่เป๊ปกูจ่าย skill ไปครบถ้วนบริบูรณ์เลยครับผมเอาตอนนี้ยังไงล่ะฮะกดสะท้อนมาแล้ววิ่งหนีกดสะท้อนแล้ววิ่งหนีคืออะไรวะชิบหายนะครับผมพีเดเตอร์กูไปก่อนละด้วยความที่อามาดอนเลือดน้อยครับผมบูทแบกก็อยากจะได้ครับพีเดกระโดดเข้ามายกมาและเรียบร้อยโอ้โหลิจิน่าคอสวยมากนะครับผมและฮะ วันนี้จะล้มอามาดอนได้หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องมาดูกันนะครับผมพี่กูยังไล่ว่ะโอ้โหโอ้โอ้โอ้วิ่งกลับเพื่อนมันรู้ไหมมันจะช็อตนะเดี๋ยวอามาดอนยังไม่กลับบ้านนะฮะใจเย็นนะนั่นฮะ คือดุจัดนะครับผมซึ่งผมว่าเขาก็น่าจะตายนะอยู่ที่ว่าเขาจะเก็บรีจิแนไปได้ด้วยหรือเปล่านะครับผมคือเล่นรีจิแนเนี่ยบอกเลยว่ามึงพักผ่อนเถอะนะซึ่งรีจิแนเหมือนจะรู้นะครับก็กลับบ้านมาแล้วนะครับผมแต่คนที่ยังไม่กลับบ้านนะฮะเกมคีเปอร์ครับใจเย็นๆนะครับนั่นน่ะฮะเอาตายสิครับโอ้โหอามาดอนกูนี่เลือดกูเท่าไหนเท่านั้นยกมาเรียบร้อยโอ้โหได้ kill มาสวยงามครับผมซึ่งโดนยิงเก็บไปได้เอาจังหวะนี้โกดสะท้อนมาอ้าวสวยครับผมทันเดอร์ก็มาวิ่งหนีมาอยู่โดนยิงมาอยู่ครับผมฟินน่าจะซูมหรือเปล่าเอ้ยแต่ต่อให้ซูมก็ไม่น่าตายแล้วนะครับผมซึ่งคารามิตี้ของเราก็ออกไปรับหน้าให้เมื่อไหร่บูมแหวกกะมังกรจะเกิดนะฮะคาราเมตี้นะครับคือมึงเรียกชื่อพี่บูทแบกกูงี้ไม่ได้นะเว้ยบูมแหวกเนี่ยนะไปหลอยคองได้ไหมบูทแบกก็บอกว่าเวลกู17นะครับชิบหายนะครับและจริงๆเนี่ยมึงก็มีไอ้หนังสือเนี่ยแม่งอยู่ในร้านค้าถึง2อัน นะไม่ซื้อนะครับคือปล่อยตัวเองเลเวลน้อยอย่างนี้ต่อไปนะมีตังค์หรือเปล่าอ๋อไม่มีตังค์อ๋อเข้าใจนะเดี๋ยวโอ้โห กูได้ปกคลิปแล้วไอ้เหี้ยบูทแหวกออกของแบบเนี้ยแม่งคือแบบดุจัดนะครับนะก็ต้องขออภัยพี่เป๊ปด้วยนะครับผมถ้าเกมนี้เนี่ยพี่กูไม่ได้ขึ้นปกนะแต่คือคลิปนี้มันก็มาส่งดูมึงอ่ะก็ใช่ไหมแต่แค่ กูอยากหาอะไรกินเกนขึ้นปกเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งอามาดอนฮะแบบเฮ้ยว่าไงอะเพื่อนนะเอาว่ะจังหวะนี้ยิงเข้าไปจอกเกาะนี่ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรมึงเลยนะครับผมเฮียยิงไม่เข้าเหมือนเดิมแต่ตอนนี้พีเดมันมาแล้วนะครับผมอาเพปบอกว่าเฮ้ยรอเข้าว่ะรอเข้าพีเดโดดมาและไปก่อนแล้วครับเอาชิบหายนะครับผมตอนนี้ stun ไหมเอาไม่ stun พีเดกูตีอย่างเดียวตีลูกเดียวครับผมเรียบร้อยทีมเราตายกันไป2ยกพีเดมาเรียบร้อยเอาเขาไม่ตายเอาตายนะครับชิบหายนะครับผมและเป๊ปฮะน่าจะรอดยากครับผมอามาดอนกูบอกว่านี่ไงหนูโตนนะหนูโตนนะกูไม่กลัวอ่ะไม่กลัวมึงไม่กลัวแล้วอ้าวเรียบร้อยครับผมอามาดอนไม่น่าจะรอดโดนยิงเก็บไปได้ฮะแต่ว่าทีมเขาครับผมเหลือ3ตัวฮะทีมกูเนี่ยเหลือตัวเดียวนะครับคารามิตี้นะครับผมและดูจาก item นะเนี่ยไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับแม่งออก blink ด้วยนะเฮียก็จริงๆนะเนี่ยพี่เป๊ปเรา buyback ได้เนี่ยแต่ไม่ buy นะครับผมออกมาเป็นโซบูบอกนะฮะอ้าวพี่อามาดอนบอกออกละด้วยยิงหลอมๆคือจริงๆมึงช่วย creep ตีก็ได้นะครับคือกูไม่เข้าใจว่ามึงจะยิงป้อมแยกกันทำไมมึงนี่แตกแยกนะไอ้เหี้ยฟินเนี่ยไอ้สัตว์เอาละครับผมซึ่งบาแลกแตกไปอยู่นะฮะเอ้าคารามิตี้ครับผมวิ่งเข้าไปฮะเอ้าอาการมันยังไงเอ้าเรียบร้อยครับผมเก็บทางด้านของทันเดอร์ไปได้ครับผมและตอนนี้ยิงเข้าไปอยู่ครับผมยิงเข้าไปยิงเห็นยิง creep โอ้บูทแบกมึงง่วงแล้วฮะไอสัตว์ดูจากทรงแล้วนี่น่าจะง่วงนะฮะโอ้ยิงฮีโร่ทีนึงหันไปยิง creep อีกทีนึงนะฮะโอ้เป็นการเล่นแบบผสมผสานนะครับฟาร์มไปด้วยอไปในตัวนะครับผมชิบหายแม่งสุดยอดว่ะเอาว่ะข้างบนมันเหมือนจะมีประเด็นนะครับเหมือนจะมีเด็กหลงบ้านนี่ไงหลงบ้านนะชิบหายนะครับโอ้พี่ลีจิเนียกูเกือบตายนะ นะครับผมซึ่งของเราเกิดพอดีนะคือทีมนู้นเนี่ยเล่นมา41นาทีแล้วนะครับผมคือยังไม่เอาของตัวเองสักตัวเลยนะจนของทีมกูแม่งเกิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยซึ่งทีมเราก็ยังคงกระจัดกระจายนะครับบูทแหวกนะครับผม item กูว้ายมาเป็นคีนะฮะแหมเกมนี้นี่คือพี่กูนี่เน้น damage ล้วนๆเลยเนี่ยแต่ว่าจะได้ยิงไม่ได้ยิงเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่งผมไม่เข้าใจพี่กูจะออกกันเวทมาทำมะเขือยาวเลยเว้ย <laughs> แต่มันก็คงได้ใช้อยู่มั้งนะครับผมเอามากันทันเดอร์อย่างนี้แหละเหมือนเอามากันตัวเดียวอะนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมคองเนี่ยยังไงเราก็น่าจะได้แน่นอนนะครับบูทแบกมึงคือมึงไม่ต้องมาช่วยก็ได้อ่ะซึ่งของทีมเราตายอ้าวและทีมนู้นของก็ตายเช่นกันเอาว่ะตรงนี้มันมีประเด็นและพีเดกูหิวไปไหนนี่ไงป๊อกอ่ะพี่กูบิงมาโอ้โห มึงออกอะไรมาเนี่ยเหี้ยที่ผายออกยิ่งกว่าวิงโบนะครับผมคือทีมกูแม่ง skill ว่าวหมดเลยนะครับผมจังหวะนี้โยงเข้าไปพีเดบอกขอโดดหน่อยสินี่ไงโดดหาพ่อมึงนะฮะเรียบร้อยนะครับผมโหเหี้ยพีเดกูเจอกอดสะท้อนไปได้ร้องเลยนะครับโหแต่พีเดก็คุ้มนะครับที่ผายคิวไป2ตัวนะกินน้ำแป๊บไอ้สัตว์เอาไม่กันอ้าว อามาดอนนะโดนโหวตเตะซะงั้นครับผมอ้าวเกมพลิกสิครับแบบนี้ โอ้ผมบอกเลยนะครับผมทีมนู้นเนี่ยลำบากแน่นะฮะถ้าอามาดอนไม่อยู่แบบนี้นะครับผมเอาว่ะตอนนี้ครับผมฟินเอาเฮ้ยมึงโดนบาแหลกนะครับแบบนี้ที่ผายนะครับผมทีมเราเก็บไป2พร้อมกันแบบนี้ฮะพีเดเตอร์ไม่น่ารอดแน่นอนที่ผายทีมเขาตายไป4ฮะ อันจริงก็ตายไป3นะครับผมแต่ว่าเขามีกันแค่4นะครับผมมีการ buyback นะทางนั้นของฟินเอาไหวยังไงตอนนี้ตีป้องเข้าไปมีเกาะกระดูกครับผมฟินยืนยิงฟรีอีสปอร์ตฮะเกมคีเปอร์วิ่งเข้าไปข้างหลังและเก็บฟินได้ไหมเก็บได้ครับผมเอาทีมนู้นตายกันหมดตีนะครับผมช้างน้อยฮะช้างน้อยบอกว่าเฮ้ยพี่เนี่ยถึกไม่แพ้อามาดอนนะเว้ยใช่เหรอใช่เหรอโอ๊ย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 ถึกไม่พอตีเร็วตีแรง What the fuck ไอ้เหี้ยตอนแรกกูจะเอาบูทแบกขึ้นปกนะฮะเกมนี้กูเอาช้างขึ้นปกดีไหมเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยของแม่งโคตรอินดี้เอ้าแล้วตีตีตีเรียบ เหมือนจะออกมาเป็นดาบม่วงนะครับผมแม่เกมนี้มันต้องการ damage นะฮะแม่ก็เลยได้ว่าไม่ต้องเก็บซื้อ buyback กันแล้วมั้งเกมนี้นะครับผมคือแบบแม่พี่ชนะอยู่แล้วอ่ะ นะฮะทีมเขามี 4-5 แบบนี้นะผมบอกเลยว่าหลอมๆแน่นอนนะครับผมซึ่งพีเดเตอร์นะฮะเขาเหมือนจะอยู่ตรงนั้น และก็กระโดดใส่ลีจิแนด้วยลีจิแนโอ้โหเฮียช้างก็มาครับผมจังหวะนี้ซันไปได้สวยพีเดกูบอกว่า BKB สิครับรอเฮียฟินยืนยิงแบบนี้เอ้าแพ้นะฮะเอาละครับผมฟินฮะอ้าวแต่ว่าฟินโดนบูทแบกเก็บไปได้ครับผมและพีเดเตอร์ครับผมพยายามจะสู้และพี่กูเอาพีเดเหมือนจะงงเอาเดี๋ยวยังไงกันแน่อาการมันเป็นยังไงเรียบร้อยครับผมลีจิแนคอไปได้สวยฮะและยังไงต่อแล้วครับลีจิแนผมว่าไม่น่าจะไหวคาแลมิตี้กด ulti เข้ามาอ้าวอยากจะตายด้วยอีกคนละชิบหายโอ้พีเดกูนี่ไม่ได้เกรงกลัวเลยครับผมซึ่งผมว่ามาแหลกนี่น่าจะ mega creep แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมเป๊ปพามึงออกดาบม่วงมันทำไมครับ มึงเก็บมา 4,000 ไป buyback ดีกว่ามั้งเนี่ยผมซึ่งเอาอะไรเจ็ดเคโอ้โหเป็นถ่วงเวลาว่ะเด็กมันมีถ่วงเวลานะผมแล้วบูชแวกเหมือนจะ buyback มาครับผมคนนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดามึงไม่ต้องรอแล้วชิบหายมึงโดน mega creep แล้วนะฮะโอ้อย่าไปบอกด้วยบูชแวกบอกว่าพี่เนี่ย buyback มา
นี่มันทางของพี่ชัดๆโอ้ไม่รู้จัก
ทางของพี่ชัดๆบอกแล้วด้วยคือมึงอย่าไปบอกอะไรเขาเลยมึงเนี่ยไม่น่าออกดาบม่วงมึงเก็บตังค์ไว้ buyback ตอนนี้ก็ได้ไอ้ที่ไปนะครับผมคือแหม damage 400นะครับแต่ไม่ได้ตีนะเมื่อกี้นะครับผมที่ผ่านนะผมทีมเขาบอกว่าเอ้ย mega creep นะไม่เอาแล้วกูเอ็นครับผมไอ้ที่ผายรออะไรนะฮะคือก็ดีแล้วนะครับกูจะได้นอนสักทีนะครับโอ้โหป้อมตอนนี้เนี่ยลอยหลอมากนะฮะและป้อมล่างนะครับผมเคยโดนทีมนู้นดันไปแล้วรอบนึงฮะเรียบร้อยครับผมเป็น mega creep ฮะซึ่งเกมนี้ก็จบแล้วครับผมว่านะครับผมก็เกมนี้นะครับเป็นเกม4-5นะครับผมแต่ว่าคือมันเสียเปรียบตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมว่ามันก็ไม่แปลกนะครับที่ทีมเราจะแพ้นะครับผมเพราะว่าดูบูชแฟกสิครับตาย17ตัวเนี่ยไอ้ kill 3ไอ้สัตว์ kill น่าเกลียดมากนะครับผมคือแม่ อันดับหนึ่งของประเทศอ่ะอย่าไปทำให้เสียชื่อสินะครับผมซึ่งคองเราเกิดแล้วนะครับผมว่าทีมเขาน่าจะกำลังเอาคองเราอยู่นะโอ้นะครับผมเผลอๆนี่ยังไม่ทันวิ่งกันไปเลยนะครับคองตายนะครับผมเอาพีกูบอกด่วนไอ้เหี้ยกัปตันทีมว่ะทีมเขาเนี่ยไม่ได้อยู่คองเรานะครับผมแต่ว่ากำลังเอาคองตัวเองอยู่นะครับผมนะซึ่งก็นั่นแหละฮะมึงจะมีกี่ buff ตอนนี้ผมว่าก็สู้ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามาแหลกนะครับโดน mega creep ไปแล้วนะครับแถมป้อมหน้าเนี่ยแตกไปแล้วอีกหนึ่งป้อมด้วยนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยคือเวลาโดน mega creep ใช่ไหมฮะไอ้ป้อม2ป้อมหน้าป้อมใหญ่นะครับมันจะเป็นป้อมที่แบบเป็น เป็นตัวยื้อตัวสุดท้ายจริงๆนะครับผมแต่คือแตกไปแล้วอันหนึ่งอะครับคือมันจะล่นเวลาการมีชีวิตของมึงได้พอสมควรเลยนะนะครับผมซึ่งทีมนู้นก็ไม่รอแหละครับอ๋อสิครับรอเฮียอะไรนะครับผมคือไม่ต้องรอให้แม่งเกิดแล้ว เกิดก็ยากนะ <laughs> บูทแบกกูแม่งไอ้ item แม่งน่ารักที่หายเลยกูชอบมากเลย นะครับผมคือเดี๋ยวอ้าวคารามิตี้ครับผมสวยจัดนะครับผมมีการบิงมาได้สวยครับผมและทีมเขาเหมือนจะมีวอร์ดบนบ้านคือมึงตีวอร์ดไหมฮะ ชิบหายกูเห็นวอร์ดตั้งนานแล้วไม่ตีสักทีนะครับผมวอร์ดแตกไปแล้วนะครับผมทันเดอร์กด ulti พีเดเตอร์พี่เนี่ยรอกระโดดครับผมตอนนี้โดนบูทแบกยิงเข้าไปหนึ่งทีครับผมพี่กูโดดออกมานะฮะและบูทแบกครับผมตายไปก่อนถามว่า buyback ได้ไหมไม่แน่ใจครับผมแต่ตอนนี้ทีมกูบอกได้เลยว่าไม่ไหวครับผมสู้ไม่ได้ฮะบวกกันในวง ulti ทันเดอร์แบบนี้นะครับเสียเปรียบเห็นเห็นนะครับผมเพเบิลตีสู้กับพีเดครับผมและก็เรียบร้อยพีเดตายก็จริงนะครับผมแต่ว่าไม่น่าจะสู้ได้แล้วครับผมคารามิตี้ buyback มานะครับผมและยังไงต่อพี่กูกด skill มาเต็มปอกแต่ creep ฮะ creep นี่มันมาเป็นกองครับแม่ผม แล้วก็เรียบร้อยฮะ เหนื่อยครับ เป็นเกมที่ดูไปเหนื่อยไปนะครับก็สำหรับไอเทมนะครับผมที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับผมก็สามารถดูไว้ได้นะครับซึ่งเกมนี้นะฮะเป็นโหมด ranking นะครับผมระดับบรอนซ์นั่นเองฮะ ก็จบเกมไปนะฮะไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับง่วงนะครับผมนะซึ่งเกมนี้เนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรนะครับผมเพื่อนๆดูก็น่าจะรู้นะครับคือมันมีความหงุดหงิดบางจุดนะครับผมที่ดูแล้วมันแบบ นั่นแหละคลิปนี้เนี่ยผมปล่อยให้เพื่อนๆวิเคราะห์กันตามอัธยาศัยเลยละกันนะครับคลิปนี้ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับรออ่านคอมเมนต์อย่างเดียวนะครับผมนะก็คิดเห็นยังไงคลิปนี้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมแล้วก็ไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ